ทำยังไงดีกับการหลุดแนวรับของทองที่ สามพันสองร้อย เหรียญวันนี้พูดคุยกันกับคุณแชมป์วรุตรุ่งขำจาก วาย โอ จี Bullion and Futures ค่ะ คุณแชมป์สวัสดีค่ะ คุณแชมป์ สามพันสองร้อย ไม่อยากให้หลุด เมื่อคืนหลุดเรียบร้อย และเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เหลียวกลับไปเลยด้วย
<laughs>
การหลุดจุดที่เป็นแนวรับสำคัญรอบนี้มันมีนัยยะตรงไหนคะ
เอ่อมีนัยยะครับคุณจอยครับต้องบอกว่าทองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับเขามีการแกว่งอยู่ในกรอบในทิศทางที่เราเรียกกันว่าสามเหลี่ยมรูปลิ่มนะครับแต่ว่าถ้าเราดูทรงจริงๆเนี่ยจากที่เราคุยกันมาเราบอกว่าไอ้สามเหลี่ยมรูปลิ่มเนี่ยมันมันมีแนวรับที่มีกำลังซื้อน้อยเพราะว่าแนวรับเนี่ยมันไม่ได้ชันแต่ไอ้แนวต้านเนี่ยไอ้หรือกรอบด้านบนเนี่ยมันเฉียงลงค่อนข้างลึกอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าภาพดังกล่าวเนี่ยถ้าหลุด สามพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนราคาเนี่ยอาจจะมีโอกาสอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่อมาหาแนวรับสำคัญก็คือ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเกิดขึ้นค่อนข้างไวนะครับทั้งนี้เนี่ยตอนแรกเราคิดว่าราคาเนี่ยน่าจะแกว่งในกรอบในทิศทางไซด์เวย์แล้วก็มีการวนกลับขึ้นไปข้างบนอีกรอบแต่ไปไปมาๆเนี่ยดูเหมือนว่าราคาจะเลือกลงแบบลงแบบหลุด สามพันสองร้อย เลยอะนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ราคาหลุดแล้วก็หลุดแบบเหนือความคาดหมายอะนะครับราคาเนี่ยอาจจะมีโอกาสอ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้ได้ลึกกว่าหรือได้เร็วกว่าแทนที่จะเป็นลักษณะของการแกว่งขึ้นแกว่งลงครับก็น่าจะเห็นการเป็นลักษณะของการทิ้งตัวลงหรือเป็นลักษณะของการแบบอ่อนตัวลงค่อนข้างเร็วครับ
การทิ้งตัวลงโดยที่ ไม่ได้สนใจที่จะเคลื่อนไหวอย่างที่คุณแชมป์เล่าไม่สนใจจะเคลื่อนไหวให้ยืนเหนือ สามพันสองร้อย สักระยะหนึ่งเลยเนี่ยมันมันมีปัจจัยอะไรที่กดให้ทองไหลเร็วขนาดนี้คะ
อ่าครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนมอง สองปัจจัยอะนะครับที่กลับเข้ามากดดันทองคำปัจจัยแรกเลยก็คือสถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับต้องบอกว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่เจรจากันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะครับก็คือระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยตกลงหรือเจรจากันได้เหนือความคาดหมายแล้วก็ หลังจากนั้นน่ะมันก็เริ่มมีดีลการค้าย่อยๆสลับกลับออกมานะครับ ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าการเจรจาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยผ่อนคลายหรือบรรเทาเบาบางลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ยังมีการที่จีนเนี่ยมีการยกเว้นในส่วนของการระงับการส่งออกแร่หายากให้กับทางฝั่งสหรัฐด้วยนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่เรามองว่าภาพสถานการณ์สงครามการค้าเนี่ยอาจจะคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางได้มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือตลาดประเมินเอาไว้นะครับตรงนี้เนี่ยทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเริ่มฟื้นตัวขึ้นแล้วก็มีการคาดการณ์ครับว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันนะครับตั้งแต่ทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ และพอมาทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ย ซึ่งสหรัฐเนี่ยเปิดสงครามกับหลายๆประเทศนะครับ ศัตรูเบอร์หนึ่งเนี่ยสามารถตกลงแล้วก็สงบศึกกันได้โดยดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย บรรดาประเทศต่างๆที่มีการเจรจาการค้ากับสหรัฐเนี่ยก็สามารถบรรลุผลหรือสามารถตกลงกันได้ได้ได้โดยดีในอนาคตถัดไปนะครับ การเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่คลี่คลายแล้วทำให้ประเทศอื่นๆบรรเทาเบาบางหรือคลี่คลายสถานการณ์สงครามการค้าไปได้เนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ แล้วตลาดมองลึกไปกว่านั้นครับ ก็คือการปิดดีลการค้าระหว่างสหรัฐกับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดเล็กทำให้สหรัฐเนี่ย พูดง่ายๆว่าได้กำไรจากการทำสงครามการค้ารอบนี้นะครับ ก็น่าจะจัดเก็บภาษีได้มากขึ้น เหมือนกับการเจรจาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับอังกฤษครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยสหรัฐได้เปรียบนะครับ
อืม
ได้ภาษีมากขึ้น อังกฤษส่งของมายังสหรัฐได้น้อยลงนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้สหรัฐมีแนวโน้มกำไรและก็กำไรนะครับ ก็เลยกลับไปหนุนดอลลาร์สหรัฐให้มีภาพของการแข็งค่าขึ้น ภาพดังกล่าวเนี่ยก็กลับมาเป็นปัจจัยแรกนะครับในการกดดันทองคำ ปัจจัยหลักอีกปัจจัยตัวหนึ่งครับก็คือ แนวโน้มของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐครับ พบว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยมีท่าทีในการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยมีฟิลิปเจฟเฟอร์สันรองประธานเฟดแล้วก็ออสตินกรูบี้ประธานเฟดสาขาชิคาโกนะครับ มีการออกมากล่าวหรือมีการออกมาพูดก่อนที่ประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยจะมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ในคืนนี้นะครับ ทั้งสองท่านเนี่ยมีการแสดงท่าทีและมุมมองต่อการจับตาดูสถานการณ์ภาพเงินเฟ้อและสงครามการค้านะครับ โดยบอกว่าสถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ยมันก็ดีขึ้นก็จริงนะ แต่ยังไม่ไว้วางใจ เพราะตัวเลขเงินเฟ้อที่มีการรายงานหรือมีการประกาศออกมาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่เฟดในระดับรองประธานเฟดแล้วก็ประธานเฟดชิคาโกซึ่งมีความสำคัญต่อการตัดสินใจ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยออกมาพูดในลักษณะดังกล่าวนะครับ หลายคนก็เลยมองว่าถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลในคืนนี้นะครับ ประมาณทุ่ม สี่สิบ นาทีเนี่ยก็น่าจะออกมาเป็นในลักษณะของการคุมเข้มนโยบายการเงิน หรือเป็นโทนเดียวกับลักษณะของการตรึงอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยถ้าเราไปดู bond yield หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรนะครับ พบว่า bond yield สิบ ปีเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นหรือมีการพุ่งทะยานขึ้นอย่างชัดเจนครับ
อืม
ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยครับที่ทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยมองว่า การเร่งตัวขึ้นของ bond yield สิบ ปี ซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยน่าจะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าได้ต่อ แล้วก็น่าจะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้เฟดเนี่ยมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งครับ
ค่ะ คุณแชมป์ถ้าปัจจัยมันเป็นปัจจัยกดดันให้ทองมีโอกาสที่จะลงต่อ แต่พอมันหลุด สามพันสองร้อย จริงๆเราอาจจะต้องเปิด position นะระดับที่หลุดลงมา แต่พอมันลงมาถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะ ตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างคะ
เอ่อจริงๆตอนนี้เนี่ยเรายังมองว่าทองเนี่ยอาจจะมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงไปได้ต่อนะครับแต่ว่าแนวรับด้านล่างเนี่ยถ้าเราดูจากกราฟระยะยาวเรามองว่าอาจจะไม่ได้ลึกมากนักเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีโซนแนวรับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็มองว่าถ้ายังไม่ได้มี position ไปรอซื้อแถวๆระดับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์น่าจะน่าจะมีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับแต่ว่าถ้าใครมองว่าเอ่ออยากจะเล่นสั้นหรืออยากจะเทรดทำกำไรจากการแกว่งตัวในทิศทางซึมตัวลงอะนะครับภาพระยะสั้นเนี่ยเรายังมองว่าเป็นภาพของการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway down นะครับเอ่อ วาย แอล จี ยังแนะนำว่าการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาเนี่ยถ้ายังไม่ผ่าน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็น่าจะเห็นทองเนี่ยค่อยๆซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงนะครับไปหา สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการ short ในฝั่งตลาด TFEX ถ้าทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นในระดับจำกัดไม่สามารถยืนเหนือระดับแนวต้านที่เราให้ไว้ได้นะครับก็น่าจะเห็นการซึมตัวลงหรือการอ่อนตัวลงต่อเพราะว่าภาพตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาทองในระยะสั้นเป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway down ครับถ้าดูจากปัจจุบันก็จะมี gap การลงต่อได้อีกประมาณ สามสิบ เหรียญไปหาโซนแนวรับระดับ สามหนึ่งสองสาม นะครับแนวรับย่อยเนี่ยเราประเมิน สามหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้ายืนอยู่แล้วเด้งกลับหรือ rebound กลับไม่ผ่านแนวต้าน สามหนึ่งเจ็ดหก สามหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับหรือ สามพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มองว่าเป็นแค่ technical rebound ในช่วงสั้นเท่านั้นครับ
ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของทองคำนะคะ ดู TFEX นะคะ คุณแชมป์ อันนี้ก็ไหลเป็นเทน้ำเทท่าเหมือนกันเลย
ครับต้องบอกว่าตัว TFEX เนี่ยเอ่อ SET ห้าสิบ Index Future นะครับต้องบอกว่าเอ่อได้รับแรงกดดันจากแนวโน้มของการตรึงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรของสหรัฐที่ยังคงอยู่ในระดับสูงเนี่ยเอ่อทำให้ภาพของตัว SET ห้าสิบ Index Future ตัว Series เอ็ม ยี่สิบห้า เนี่ยมีลักษณะของการทิ้งตัวลงต่อนะครับเอ่อประกอบกับปัจจัยภายในประเทศตัว เอ็ม เอส ซี ไอ มีการลดน้ำหนักในส่วนของตัวหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวลงนะครับซึ่งหุ้นที่มีการลดน้ำหนักลงเนี่ยก็ถ่วงน้ำหนักในตัว SET ห้าสิบ Index Future ด้วยนะครับภาพดังกล่าวก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันดัชนีให้มีการอ่อนตัวลงอย่างไรก็ตามครับ ดัชนีเนี่ยมีลักษณะของการทิ้งตัวลงมาตอนนี้หลุดรับแรกนะครับเอ่อให้ดูรับสำคัญหรือรับถัดไปในโซนระดับ เจ็ดเจ็ดสาม นะครับ ซึ่งเป็นกรอบ channel ของทิศทาง sideway up ในระยะสั้นครับ ถ้าดัชนีไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยแนะนำเปิดเสี่ยงเปิด long position นะครับ เพื่อไปรอขายทำกำไรในส่วนของโซนแนวต้านในโซนระดับ เอ่อ เจ็ดเก้าสี่ ถึงระดับ แปดศูนย์สอง นะครับ ถ้าดัชนี rebound หรือฟื้นตัวขึ้นเนี่ย ก็อาจจะทยอยแบ่งเป็นลักษณะของการลด position หรือเป็นลักษณะของการขายทำกำไรออกมานะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าดัชนีเกิดหลุดแนวรับระดับ เจ็ดเจ็ดสาม โมเมนตัมหรือทิศทางเชิงบวก หรือภาพของ sideway up เนี่ยอาจจะเสียไปนะครับ แนะนำเป็นลักษณะของการทยอยลด long position ลง หรือเป็นลักษณะของการตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงนะครับ แล้วก็รอประเมินหรือรอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าภาพโดยรวมของดัชนีที่ขยับและปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ มองว่าการที่ดัชนีทิ้งตัวหรืออ่อนตัวลงมาเยอะแล้ว โอกาสที่จะหลุดแนวรับสำคัญในโซน เจ็ดเจ็ดสาม ซึ่งเป็นกรอบ channel ของทิศทาง sideway up ในช่วงสั้นก็น่าจะยากเหมือนกันนะครับ เอ่อ เรามองว่าถ้าไม่หลุด ถ้าดัชนีอ่อนตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าวก็เสี่ยงซื้อแล้วกันครับ ถ้าหลุดก็ให้ stop loss หรือตัดขาดทุน อย่างไรก็ตามเนี่ย ตลาดมองถึงความเสี่ยงในการกล่าวถ้อยแถลงของประธานเฟดในคืนนี้ มองถึงความเสี่ยงต่อการที่คุณทรัมป์และคุณสีจิ้นผิงเนี่ยจะยกโทรศัพท์คุยกันในในวันศุกร์เกี่ยวกับประเด็นการเจรจาสงครามการค้าว่ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับ แต่ก็มองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยตลาดน่าจะซึมซับหรือรับปัจจัยลบมาแล้วในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ เอาเบื้องต้นดู เจ็ดเจ็ดสาม ไว้ก่อนสำหรับการลงทุนในวันนี้นะคะ คุณแชมป์ตัวของ เอ็ม เอส ซี ไอ มันมีทั้งหมด เจ็ด ตัวที่ถูกปรับลดน้ำหนัก เราพอใช้โอกาสหรือจังหวะนี้ในการ short Single Stock Future ตัวไหนได้บ้างไหมคะ
เอ่อ ถ้าจริงๆเป็นตัวการ short Single Stock Future เนี่ยผมมองว่าถ้าจะดัชนีเนี่ยปรับลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับคุณจอย แล้วก็ตัวราคาเนี่ยเราเราไม่แนะนำว่าให้เป็นลักษณะของการไล่ short อะนะครับ
อืม
เอ่อมองด้วยว่าถ้าดูลึกๆลงไปเนี่ยในในบางตัวเนี่ยก็มีการเปิดเผยหรือมีการรายงานผลประกอบการที่ออกมาไม่ได้แย่ไม่ได้แย่มากนะครับแต่มีเซอร์ไพรส์ในลักษณะของการถูกลดหรือถูกปรับออกจากตัวดัชนี
อืม
เอ็ม เอส ซี ไอ มองว่าถ้าจะลงทุนจริงๆเนี่ยรอไปเปิด long position ในช่วงเอ่อปลายปลายเดือนหรือท้ายเดือนตุลาคมใกล้ๆกับการปรับปรับ position หรือปรับสถานะดีกว่าครับ ดังนั้นเนี่ยเอ่อเรามองว่า
อืม
นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างรับรู้ข้อมูลข่าวสารค่อนข้างไวนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการขายออกมาหรือปรับพอร์ตหรือปรับสถานะออกมาทันทีหลังจากข่าวออก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าขายตามหรือ short ตามเนี่ยเราก็มองว่าการอ่อนตัวหรือการปรับตัวลงของของตัวราคาหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยอาจจะอาจจะไม่คุ้มกับความเสี่ยงเท่าไหร่ครับ
ค่ะเอามาดูที่ค่าเงินดอลลาร์ค่าเงินบาทบ้างค่ะ
ครับตัวค่าเงินบาทนะครับต้องบอกว่าพอดอลลาร์มีภาพของการแข็งค่าเนี่ยก็ทำให้บาทเริ่มมีภาพหรือโมเมนตัมของการแกว่งในกรอบในทิศทาง sideway up นะครับทั้งนี้เนี่ยระยะสั้นเรามองว่าบาทเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับเข้ามา มีภาพของการอ่อนค่าแต่การอ่อนค่าของบาทเนี่ยอาจจะไม่ได้ไกลมากนักนะครับทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าบาทเนี่ยยังสามารถรองหรือเข้าเปิดสถานะซื้อได้ถ้าไม่หลุด สามสิบสามบาทสามสิบตังค์ สามสิบสามบาทเอ่อสิบเจ็ดตังค์นะครับแต่เมื่อบาทอ่อนหรือขยับขึ้นให้ทยอยเป็นลักษณะของการปิดสถานะรองทำกำไรนะครับประเมินแนวต้านเนี่ยในโซนระดับ สามสิบสามบาทห้าสิบเอ็ดตังค์ถึงระดับ สามสิบสามบาทหกสิบสี่ตังค์เอ่อมองว่าขึ้นมากสุดเนี่ยน่าจะขยับขึ้นไปแถวๆระดับ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับคุณจอย ทางนี้เนี่ยเรามองภาพของบาทเป็นการอ่อนค่าระยะสั้น เพราะว่าถ้าเราย่อกราฟดูนะครับ ภาพของบาทจริงๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นระยะกลาง เป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง sideway down หรืออยู่ในโทนแข็งค่าด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองหรือเราก็เลยประเมินนะครับว่าบาทเนี่ยอาจจะมีการอ่อนค่าในช่วงสั้นได้ แต่ก็อาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลมากนัก ดังนั้นเนี่ยบาทเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านแนวต้านในโซนระดับ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก สตางค์นะครับ ก็อาจ จะเห็นการถูกขายหรือเป็นลักษณะของการกลับมาแข็งค่าได้เหมือนกันครับ
ค่ะได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ